ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมา กันที่ตอนที่ 4 กันแล้วนะครับกับเนื้อหาเรื่องของอนุกรมเลขคณิตนะครับก็ในตอนที่3เนี่ยครูได้เกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะขึ้นในส่วนของโจทย์ปัญหานะครับครูได้ใบ้ไปนิดหนึ่งว่าเป็นโจทย์ในกรณีที่เราไม่ทราบค่า n นะครับเดี๋ยวมาดูว่า ทำไมโจทย์วันนี้ถึงไม่ทราบค่า n นะครับ โจทย์ในวันนี้ของเราเรามาดูข้อที่1ครับจงหาผลบวกของอนุกรม 6บวก9บวก12บวก15ไปจนถึง 99 นะครับ ทีนี้ โจทย์ของเรานะครับในเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ในตอนที่2เนี่ยมันจะมีสูตรอยู่ทั้งหมด 2 สูตรถูกไหมครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองสูตรเนี่ยเราจะต้องทราบค่า n หมดเลยทั้งสองสูตรนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ในตอนที่ 2แล้วก็ตอนที่3เนี่ย โจทย์เนี่ยจะกำหนดให้มาชัดๆเลยว่า n เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่ในข้อที่หนึ่งเนี่ยพออ่านโจทย์แล้วปรากฏว่า6บวก9บวก12บวกไปได้จนถึง99เนี่ยมองไม่ชัดว่า n มันคือ มีเลขบวกอยู่กี่ตัวนะครับทีนี้พอเรา ไม่ทราบค่าว่า ข้อนี้นะมีเลขบวกกันกี่ตัวเราก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เราทราบค่า n นะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเลขเนี่ยมันถึง 99 นะครับ ในเรื่องของลำดับเลขคณิตก่อนหน้านี้ในสูตรของลำดับเนี่ยมันก็จะมีโจทย์ในลักษณะที่หาว่าตัวเลขมีกี่ตัวก็คือการหาจำนวนพจน์นั่นเองดังนั้นเราจะใช้วิธีการนั่นแหละมาช่วยในการหาค่า n นะครับ ก็คือเราจะย้อนกลับไปใช้สูตรของลำดับนั่นก็คือสูตร ตัวนี้ครับ an เท่ากับ a 1บวก a 1บวก n ลบ1คูณ d สูตรตัวนี้ครับที่ได้ทำตัวหนาไว้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าหาค่าอย่างไรนะครับ ทีนี้แทนสูตรครับ an นะครับ an เนี่ยเรามักจะแทนด้วยเลขตัวสุดท้ายก็คือเลขที่ไม่ทราบค่านั่นเองข้อนี้ก็คือ99นั่นเองนะครับ แทนค่าด้วย 99 ครับ a 1ครับ 6 ทีนี้ข้อนี้เราหาว่ามันมีกี่พจน์นะครับก็คือค่า n ไม่ต้องแทนครับเขียน n ลบหนึ่งกลับไป d ครับข้อนี้ลำดับ6ไป9นี้บวกทีละ3นะครับดังนั้น d ตรงนี้แทนเป็นเลข3ได้เลย หลังจากนั้นครับกระจาย3เข้าไปคูณกับ n ลบหนึ่งครับ เข้าไปคูณตัวนี้นะครับ n คูณลบหนึ่งตัวหนึ่งคูณ n ตัวหนึ่งนะครับได้บวก 3n ลบ3ครับ ต่อไปครับ ก็หาค่าก็คือคำนวณฝั่งขวามือก็จะได้เป็น 3n บวก3บวก3ตัวนี้มาจาก 6 ลบกับ 3 นะครับ หลังจากนั้นเราจะย้าย 3 ครับ บวก 3 ตัวนี้ไปลบกับ 99 นะครับ ก็คงเหลือ 96 เท่ากับ 3n หา n ตัวเดียวครับ หา n แค่ค่าเดียว ก็ย้าย 3 ไปหารกับ 96 นั่นเองนะครับ 96 ส่วน 3 ก็ได้ว่า n ของเราได้เท่ากับ 32 ก็จะได้แล้วว่าคำตอบข้อนี้ของเรามีตัวเลข 32 ตัว แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับ จะต้องนำ n ที่เป็น 32 นี้ไปแทนสูตร ทีนี้วันนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยครูเลือกใช้สูตรที่ 2 ทำไมวันนี้เราไม่ใช้สูตรที่ 1 ที่เป็นสูตรยาวเหมือนกับตอนที่ 2 และ 3 เหตุผลเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราทราบเลขตัวสุดท้ายไปแล้วนั่นเองลูก รู้ตัวแรกก็คือ 6 และตัวท้ายคือ 99 ดังนั้นรู้หัวรู้ท้าย แล้วก็หาค่า n แล้วใช้สูตรที่เป็นสูตรที่ 2 ซึ่งเป็นสูตรสั้นได้เลยนะครับ แทนได้เลยครับ s 32 เท่ากับ 32 ส่วน 2 a 1บวก an นะครับ ให้นึกถึงว่าต้นบวกปลายนั่นเองลูก 6 บวก 99 นะครับ 32 หารด้วย 2 ครับ หน้าวงเล็บเป็นเลขคู่หารได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น 16 ครับ ในวงเล็บ 6 บวกกับ 99 105 นะครับ จังหวะนี้นักเรียนสามารถหยุดคลิปเพื่อที่นั่งคำนวณก่อนที่จะดูเฉลยนะครับ ได้เลย ซึ่งเมื่อนักเรียนคำนวณออกมาแล้วคำตอบจะเป็น 1,600 กับ 80 นั่นเอง เห็นไหมครับ โจทย์ในลักษณะนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่อาจจะซับซ้อนนิดนึงตรงการหาค่า n แต่ถ้านักเรียนมีพื้นฐานการหาค่า n ในเรื่องลำดับเลขคณิตมาแล้ว ปรากฏว่าพอใช้สูตรที่ 2 นี้ง่ายไปเลยนะครับ เห็นว่าสูตรที่ 2 นี้สั้นมากเลยลูก ต้นบวกปลายคูณกับจำนวนเลขหาร 2 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 1 มาดูข้อที่ 2 กันเลยครับ ก็ยังคงเป็นโจทย์ลักษณะเดิมครับ แต่ว่าคราวนี้ครูจะใช้เลขที่เป็นลำดับแบบลดนะครับ 100บวก99บวก96ขอไปครับ100บวก96บวก92บวก88 ไปเรื่อยๆจนถึง 20 ครับ เหมือนเดิมเราหาค่า n ก่อนนะครับ ทั้ง 2 สูตรต้องดูค่า n an ครับ ยังคงแทนด้วยเลขตัวสุดท้ายครับ 20 แทนได้เลย เท่ากับ a 1 100 นั่นเอง เราหาค่า n ครับ ในวงเล็บ n ลบ1ไม่ต้องแทน d ครับ มาสังเกตลำดับครับ 100 ไป 96 ลบ4นะครับ ตรงนี้ต้องระวังกรณีที่เป็นลำดับลด d ตรงนี้ลูกต้องเป็นลบ4นะครับ ระวังนิดเดียว ที่เหลือทำเหมือนเดิมครับ กระจายเหมือนเดิมลูก เอาลบ4เข้าไปคูณกับ n แล้วก็ลบ1นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นลบ 4n แล้วนะครับ และตรงนี้ระวังสุดๆครับลบ4คูณลบ1ลบชนลบอย่าลืมเปลี่ยนเป็นบวก4 ข้อนี้นะครับครูจะ ไม่ย้ายหมายถึงว่าไม่ย้ายตัวเลขไปก่อนครูเลือกจะย้ายตัวนี้ลบ 4n ครับตรงนี้ที่ครูทำ4ไว้ ครูจะย้ายไปไว้ฝั่งขวามือ เพื่อให้ 4n ลบ 4n ตัวนี้ไม่ติดลบ พอย้ายแล้วเครื่องหมายลบ 4n จะเปลี่ยนเป็น 4n นะครับฝั่งขวามือครูก็จะบวก100กับ4ก่อนได้104แล้วครูก็จะย้าย20มาลบครับจากบวกมาลบ ก็จะได้ 4n ครับเท่ากับ104ลบ20เหลือ84ครูหาแค่ n อย่างเดียว เห็นไหมครับจะไม่เป็นลบแล้วครูตัดปัญหาเลยได้84หาร4ดังนั้น n ของครูข้อนี้มีค่าเท่ากับ21นั่นเองมี21จำนวน ทีนี้ลูกจำไว้เลยนะครับต่อให้หน้า n เนี่ย เราจะได้ลบ4เหมือนข้อนี้ตอนเรากระจายแต่ลูกจำไว้เลยค่า n ของเราไม่ว่าจะหายังไงก็ตามต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นย้ำว่าเป็นเต็มบวกแสดงว่าเป็นลบไม่ได้เป็นทศนิยมไม่ได้เป็นเศษส่วนไม่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น เสร็จแล้วครับได้21มาแล้วใช่ไหมครับไปแทนเลยเป็น s 21เท่ากับ21ส่วนด้วย2ในวงเล็บเหมือนเดิม a 1บวก an ก็คือต้นบวกปลายข้อนี้คือ100บวก20ครับ ถ้าใครที่ติดตามคลิปครูมาตั้งแต่คลิปที่2คลิปที่3จะเห็นว่าเวลาตัวส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นเลขคี่ครูจะไม่ค่อยหารก่อนครูจะติดไว้ก่อนคือครูจะทำในวงเล็บไปเสร็จก่อน นะครับแล้วค่อยตัดเลขทีเดียวปรากฏว่า100บวก20เนี่ย120ใช่ไหมครับครูจะตัดเลขนะครับได้60นะครับ มันจะง่ายกว่าก็ได้21คูณ60นะครับ ใครจะคำนวณก็หยุดคลิปไว้นั่งคูณเลขกันก่อนนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปรากฏว่าได้แล้วนะครับเป็นคำตอบ21คูณ60คำตอบก็คือ 1,200 กับอีก60นั่นเองนะครับ ไม่ยากเลย นะครับไม่ยากเลยนะครับ สูตรนี้เนี่ยครูมองว่ามันง่ายแต่ว่า อาจจะยากนิดนึงต้องหา n นะครับแต่สำหรับตัวครูเนี่ยครูชอบสูตรนี้มากกว่าก็คือจำนวนเลขหาร2คูณต้นบวกปลายนะครับ ครูชอบเหมือนกันสูตรนี้นะครับเพราะว่ามันสั้นด้วยครูคิดว่าการคำนวณมันจะง่ายนะครับแต่ถ้าความสะดวกเนี่ยครูคิดว่าสูตรหนึ่งสะดวกกว่า เพราะสูตรหนึ่งเนี่ยรู้ผลต่างรู้ a 1หาได้เลยรู้จำนวนเลขนะครับ มาดูข้อสุดท้ายกันเลยครับ ตอนนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะลูกนะมี3ข้อนะครับแต่เนื้อหาก็ไม่ได้ อ่อนไปกว่าคลิปอื่นๆเลยนะครับความเข้มข้นยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูข้อสุดท้ายครับจงหาผลบวกของจำนวนคี่ นะครับจำนวนคี่ตัวนี้ตั้งแต่19ถึง381ทีนี้ก่อนที่เราจะทำเนี่ยมารู้จักความหมายของจำนวนคี่ก่อนจำนวนคี่นะครับจริงๆแล้วบางคนเนี่ยตามความเข้าใจเด็กๆเนี่ยจะจำมาแล้วว่าจำนวนคี่คือเลขที่ลงท้ายด้วย1เลข3ด้วย5ด้วย7ด้วย9แต่จริงๆแล้วถ้าเราหลักการที่ถูกต้องเนี่ยจำนวนคี่ก็คือจำนวนที่ หาร 2 แล้วเหลือเศษ 1 ลูกจำไว้เลย หาร 2 แล้วเหลือเศษ 1 นะครับ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยมันใช้คำว่าตั้งแต่ตรงนี้ครับ ตั้งแต่ 19 ถึง 381 ดังนั้นคำว่าตั้งแต่เนี่ยเราจะนับตั้งแต่เลขแรกจนถึงเลขสุดท้ายนะครับ จะแตกต่างกับอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าระหว่าง ถ้าคำว่าระหว่างนะครับ สมมติข้อนี้ครูเปลี่ยนโจทย์เป็นคำว่าระหว่าง 19 ถึง 381 19 กับ 381ครูจะไม่นับ ระหว่างคือเราเอาตัวระหว่างนั้นนะครับ ทีนี้ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะเริ่มพิจารณาตั้งแต่ 19 19 ก็เป็นจำนวนคี่ดังนั้นลำดับเนี่ยข้อนี้จะเริ่มที่ 19 ได้เลยนะครับ ถัดจาก 19 ที่เป็นเลขคี่ก็ต้องเป็น 21 นะครับ ตรงนี้ต้องรอเหมือนกัน 20 เราไม่เอานะ 20 เลขคู่ ถัดจาก 21 23 ครับ 23 25 27 ก็แล้วแต่นะครับ ก็เขียนคร่าวๆก่อน ไปจนถึงเลขสุดท้ายก็คือ 381 ได้เลย 381 นะครับ เหมือนกันครับเห็นไหมลูก มันก็วนลูปกลับไปเหมือนข้อที่ 1 กับ 2 ก็คือ มันก็จะเห็นตัวเลขตัวต้นๆบวกกันแล้วไปถึงตัวสุดท้าย ก็ไม่ทราบ n อีก ก็ทำเหมือนเดิมเลยลูกหา n ก่อนนะครับ an ข้อนี้แทนตัวสุดท้ายคือ 381 ครับ เท่ากับ a 1 19 เหมือนเดิมครับเราหา n n ลบ1ไม่ต้องแทนนะครับ ไปสังเกตลำดับครับหาค่า d ปรากฏว่ามันเพิ่มไปทีละ 2 นั่นเองจำไว้เลยว่าจำนวนคี่เพิ่มทีละ 2 นะครับ หลังจากนั้นกระจาย 2 ไปคูณกับ n แล้วก็ลบ 1 ครับ บรรทัดที่ 2 จะได้เป็น 381 เท่ากับ 19 บวก 2n แล้วก็ลบ 2 จะได้เป็น 381 เท่ากับ 2n 19 ลบ 2 เหลือ 17 ที่เป็นบวกบวก 17 นะครับ 2n ครูไม่ย้ายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันเป็นบวกอยู่แล้วครูจะย้าย 381 ครับขออภัยครับ 381 อยู่แล้ว ย้าย 17 ครับ ย้ายไปลบนะครับ จากบวกย้ายไปลบ 381 ลบ 17 คิดเลขไม่ยากเลยได้ 364 เท่ากับ 2n หา n แค่ตัวเดียว ย้าย 2 ไปหารกับ 364 นั่นเอง การหาร 2 คือการแบ่งครึ่งนั่นเองลูก จะได้ว่า n ของเราคือ 182 เห็นไหมครับ ข้อนี้เลขจะเยอะหน่อยนะครับ ได้ 182จำนวนเลย เห็นไหมครับ เข้าแก๊กแล้วนะเอาไปแทนได้เลยนะครับ หาคำตอบเป็น s 182 เท่ากับ 182 ส่วนด้วย 2 ในวงเล็บ a 1บวก an ย้ำเป็นรอบที่ 3 ต้นบวกปลายนั่นเองครับ 19 ก็คือต้นบวกปลายคือ 381 ครับ 182 หาร 2 ปรากฏว่าเป็นเลขคู่ก็หารได้เลยนะครับ 182 หาร 2 หาร 2 แบ่งครึ่ง 91 ครับ ในวงเล็บ 19 บวก 381 ติ๊กตอกติ๊กตอก 400 เลยพอดีเลยนะครับหลังจากเรา 91 ไปคูณ 400 เหมือนเดิมครับ นั่งคูณก่อนนะครับ หยุดคลิปไปก่อนนั่งคูณนะครับวิธีง่ายๆเลยแนะนำให้เอา 91 คูณ 4 ก่อน เสร็จแล้วค่อยเพิ่ม0 2 ตัวนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่ใช้วิธีครู 91คูณ4จะได้ 364 นะครับ เสร็จแล้วมาเพิ่ม 0 2 ตัวและใส่ลูกน้ำครับ ข้อนี้คำตอบได้ 36,400 เลยนะครับ เห็นไหมครับ หาไม่ยากเลย เหมือนกันถ้าสมมติข้อนี้เปลี่ยนเป็นจำนวนคู่ก็จะใช้ลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ก็ดูให้ดีคำว่าตั้งแต่กับระหว่างวันนี้สิ่งที่เราได้เพิ่มจากตอนที่4เนี่ยความรู้ก็คือคำว่าตั้งแต่กับคำว่าระหว่างไม่เหมือนกัน ตั้งแต่คือนับหัวกับท้ายนะครับ ส่วนคำว่าระหว่างคืออยู่ตรงกลางไม่เอาหัวกับท้ายนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะสร้าง ความรู้ใหม่ๆครับในรวมถึงเป็นการทวนความรู้มากมายนะครับ ก็เห็นได้ว่าโจทย์ปัญหาใน 3 ข้อนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะครับ เป็นการค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนที่5เนี่ยจะมีโจทย์ปัญหาอีก 4 ข้อเลยนะครับ ก็ขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่เกี่ยวข้องกับ จำนวนในทางคณิตศาสตร์เหมือนกัน เป็นการช่วยหาคำตอบ เขาเรียกว่าโจทย์ที่ดูเหมือนว่ายากแต่ถ้าเรารู้เรื่องนี้เรื่องของอนุกรมเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าโจทย์ข้อนี้ง่ายขึ้นทันทีนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงไปรอชมกันต่อในตอนที่ 5 นะครับสำหรับวันนี้คลิปในตอนที่ 4 ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ 5 ครับ